สวัสดีครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ ว้า ยังอยู่ที่เดิม หน้างานเมียฝรั่ง <laughs> วันนี้จะทำการขุดสระครับ วันนี้ เหมือนเดิมครับ ขับโดยป๋าแดง สระไม่ใหญ่ครับ กว้าง 8 เมตร ยาว 20 ครับ ตรงนี้ก็จะใช้รถดั้มโยกดินอยู่นะครับ วันนี้ครับ นู่นครับ รถดั้มพี่นนท์มาแล้ว เอาวิ่งคันเดียวพอครับ วิ่งคันเดียวพอ งานไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ตรงนี้จะให้ป๋าแดงแกปูทางให้รถดั้มขึ้นหน่อย ปูทางครับ ให้พี่นนท์ได้ขึ้นตรงนี้ โอ้ ดินทรายครับ มีกระเด้าแน่นอนเลยวันนี้ อันนี้มีกระเด้าครับ พี่นนท์น่าจะวิ่งยากอยู่ ว่าเบิ่งทรงแล้ววิ่งยาก <laughs> เบิ่งทรงแล้วมีกระเด้าครับ โอ้ ไปตะลุมเลย เป็นงานเหมาครับ เหมาไป 10,000 บาท วันนี้เจ้าของบอกให้เหมาเลยครับ ใบหญ้าครับ จัดให้ นี่ อ๋อ ป๋า เดี๋ยวรถไถดันเอง ว่าแต่ว่าพี่นนท์จะวิ่งขึ้นได้ไหมเนี่ย ใส่ตรงนี้ด้วย ใส่ตรงนี้ด้วย เอาให้ใหญ่ๆ หน่อย เพราะว่าจังหวะตีโค้งไม่ได้นะเนี่ย โอ้ ฝุ่น โอ้ ฝุ่นตลบเลย หลบเลย เราหลบเลย วันนี้ช่างไม่ได้มาทำโกดังครับเพราะว่าผู้ช่วยติดประชุม พอดีเลยครับได้เรามา ขับรถไถ ทำงานอยู่นี่พอดีเลย นนท์จะวิ่งไหวไหมเนาะนี่ เอ้ย จะรอดปะวะ <laughs> เอ้ยดินทรายไหม นี่เฮ้ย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  เอา เฮ้ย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 ระวังฝาแดงเฮ้ยเรา แจ๋ว เดี๋ยวรอชมครับว่า พี่นนท์จะวิ่งได้ไหม หมอตันจะมาก็บอกว่า ทำคราสยังไม่เสร็จครับรถแรงครับรถแรง รถแรงเปลี่ยนคาร์ด <laughs> เฮ้ยเรา ต้นมะขามเทศเอาไว้เขาเด้อ โอ้ยไปดันโน่นนั่นถอยไปโน่นเลยเราถอยไปโน่นดันโน่นมานี่โน่นน่ะ เอา ยังไงนี่ยังไงนี่ เอาเฮ้ยยังไงนี่ เอา กดลึกๆเลย พอแล้วท่อ เอา ท่อเขา เอา เป็นไร ยกยกยก ยก วาดขึ้น เป็นไรทำไมเหมือนมันลงช้าวะ เดี๋ยวไปถามดูเราก่อน เหมือนใบมีดมันลงช้าครับอู้มันจะขึ้นได้ไหมเนี่ยมันกระเดาด้วยนี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไร ทำไมมันลงช้าๆ
อันนี้มันล้วงแล้วมันไปชนกับหัวเกียร์เนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันไปชนกับหัวเกียร์เนี่ย
อ๋อ พอแล้วแม่รูปพอแล้วเหยียบพอแล้ว นี่จะขึ้นได้ไหมเนาะนี่ นู่นดันตัวโน่นไปโน่น โอ้ฝุ่นตลบเลย ตายสิ นี่ ว้ายพอแล้วเหลาพอแล้ว วันนี้ต้องเอาให้จบงานครับวันนี้ครับ แล้วไปแล้ว เราไปรูปบนนู่นหน่อย นู่นอ่ะข้างคันนาที่แกแปะไว้อ่ะ เอารถถ่ายรูปหน่อย ต้นมาดูที่เทมา พาไปดูที่เท ขึ้นตรงนี้แหละ ขึ้นได้ไหมเนี่ย เป็นงานผสมผสานครับงานนี้ ใช้แมคโครกับรถดำนี่ เทไว้ไกลตรงนี้แหละ เดินหน้าไปนู่นแหละ ตรงสามล้อแหละ แล้วก็ถอยหย่อนตรงนี้เลย เนี่ย เทกบท่อนี่แหละ เออ เทกบท่อนี้แล้วก็เทเสริมตรงโน้นนน ข้างคันนาที่ปิดไว้อะ เดี๋ยวเราไปลูบ เดี๋ยวมาเทตรงนี้ก่อน นี่ ถอยขึ้นเทตรงนี้เลย หญ้าแพรก หญ้าแพรก หนูอยู่แถวนี้แหละ เยอะเลย เดี๋ยวตรงนี้จะเทเสริมอีกครับ เอาดินตรงสระตรงนู้นมาเท เออ หามีดมาตัดดิ เนี่ยมันต้องตัดออก เนี่ยนนท์ดึงไปพาดตรงนี้ไว้นี่ เนี่ย เอาตัวนี้งัดไว้เนี่ย ไอ้กิ่งเนี่ย เออ ดึงไปนู่นแหละ ดึงนั่นมา เอา ดึงลงเลย นี่ดึงลงเลย ดึงอันใหญ่ลงเลย เออ เอารถมาย่ำทางหน่อยดิ ย่ำทางไว้ รอดไม่รอด รอชมครับ งานนี้พี่นนท์เหมาคนเดียว เดี๋ยวผมเอารถกระบะออกก่อน ตอนนี้มันทุกปั๊มลมมาเลยครับ นี่ฮีโร่พันแกร่ง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม